สวัสดีครับนะครับ วันนี้ตื่นมาตอนเช้า เจ้าของร้าน บอกให้ผมนะครับซักชุดกีฬาให้นะครับ เป็นชุดที่จะต้องไปใส่ร่วมงานของอบต.นะครับสักแก้ว ผมก็จะทำการซักแห้งให้นะครับ ในส่วนนี้ แต่แปลกใจ อย่างหนึ่งก็คือ ทำไมไปเอาทรงผู้ชายมา ก็เลยสอบถามไปทาง คุณเจ้าของร้านนะครับ คุณเจ้าของร้านเขาบอกว่า ชุดผู้ชายมันตรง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 นี้มันจะตรงตรง แล้วชุดผู้หญิงมันจะมีตรงนี้เว้าๆลงไปนะครับ มันจะเข้ารูป ผมก็เลยคิดทึกทักเอาเองว่าอ๋อ ก็เพราะว่าเธอไม่มีรูปให้เข้าแล้วนะครับ เธอจะตันๆตรงๆลงมานะครับ ในส่วนนี้ เราจึงขอนะครับ บอกได้เลยว่า อย่าไปร่วมกิจกรรมเฉยๆไปเป็นนักกีฬาด้วยก็ได้ ไปวิ่งไปอะไรบ้างจะได้ผอมๆ เป็นห่วงเป็นใยนะครับ รักนะครับ